น้ำยาขนมจีนวัตถุดิบนี่ขนมจีน นี่เปียบักหูด คือได้ใส่เปียบักหูดเลย ฮะ
มันก็ใส่
ฮะ น้ำยานี่ ตะไคร้พร้อมเปียบักหูด หอมแดงกระชาย ขิงข่าตะไคร้ น้ำยาสุพรรณ กระเทียม นี่ ตัวนี้ก็ขนมจีน แม่น้ำพด รัวๆเลย น้ำยาปลานิ่นใหญ่ พุ่น ปลานิ่นตัวหนึ่งเห็นบ่พุ่น อายหวนๆเลย แม่ พุ่นก็ต้องตำเอามาหมุนเอาไป นั่น ใส่อะไรเนี่ย กะปิบ่ ป๊าดเหม็นบ่เข้าไปในกล่องบ่ <laughs> กะปิ ใส่แล้วก็มาหมุนเอาไป หมุนบ่ได้ไป นี่เข้ากันเนาะ ใส่อะไรมัน ปลาต้มสุกแล้วก็สิมาแกะปลาใส่ครกเด้บัด สิตำ ปลานิลใหญ่ โอ้คือมันคักแต่เฒ่า หึ มันคักเนาะ เนื้อขาวจูนพูนอยู่ เฮ็ดยากน้ำยาไทย แต่หนังปลานิ่นกับบ่ใส่เนาะแกะลอกออก ลอกออกดิ
มันจะไม่สวย
มันจะไม่สวยไปเลย ถ้าแกะหนังปลานิ่นก็ <coughs> โดนเหรอ ป้อม
ฝาหม้อใหญ่ไปไหนอะ มาปิดกระทะเลย
นู่นไง ตำได้ป่ะให้มันแหลก แกะแล้วๆบ้างหัน
ฝาหม้อใหญ่ไปไหนอะ
น้ำยากะทิ
ยัง
ใส่เลยเอาไป
ยัง
เอาชูพริกแกง
ใช่
นะ
ต้องเคี่ยวให้มันได้ก่อน
น้ำยากะทิ ใส่พริกแกง อิหยังเข้าไปแล้วก็สีเป็นจังซี่ โอ้คือกระเด็นคักแท้เฒ่า
อืม
พุ่น นี่เคี่ยวสุกจนได้ที่ สิเทลงหม้อ เรียบร้อย หอมห่วยๆน่า เป็นน้ำยากะทิเผา น้ำยาสุพรรณเลย
น้ำยาภาคกลาง
น้ำยาภาคกลาง บ่มีตีนไก่เด้ อยากกินตีนไก่ก็ซื้อมาใส่เอา เรียบร้อย ก็เปิดไฟอุ่นจักหน่อย
เคี่ยวอีกหน่อยนึง
เคี่ยวอีกหน่อยนึงก็เสร็จสรรพเรียบร้อย
ใช่
เรียบร้อยแล้วบาดนี้คุณ ผัก เป็นกระด้งได้ผักก็ได้พุ่น เทิงใบแมงลักเทิงบักทั่วเทิงบักแตง มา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 แซ่บๆน้ำกัน เรียบร้อยแล้วบาด โอ้ หอมหอมเปียกของหูดเนาะ หอม
ทีนี้ก็ไม่ต้องถามแล้วว่าใส่ผิวมะกรูดทำไม
อยู่บ้านบ่ใส่เนาะ
ไม่มีหรอก มีแต่น้ำยา ภาคกลางที่ใส่เครื่องต้องครบ
แถวอีสานบ่มีเนาะ ใส่เปียกของหูดเนาะ
เขาเรียกผิว เขาเรียกผิวมะกรูด นัวไหม สุดอะ ไม่นึกว่าจะอร่อยขนาดนี้ <laughs> ทำครั้งแรก มา
บ่ต้องบอกไผความแซ่บ <laughs> น้ำยาสุพรรณอ่างทองเนาะ
สามชุบ
สามชุบ น้ำยาบ้านเพิ่นบ่คือบ้านเฮา
แต่เธอชอบกินบ้านฉัน
อืม
แต่เธอชอบกินบ้านฉัน
อืม
บ้านเธอมันทำง่าย ยิ่งอุ่นยิ่งแซ่บ นัว
อืม
เป็นไง
ใช่
ถ้ากินแล้วคลางฮือๆเนี่ยใช่
มันเผ็ดพอดีเด้
เออ กะเอา อืมหอม
อืม
อืม หอมหอมค่ะ กินมืดมือเธอวันนี้มือนี่
เผ็ดพริกแกงเนาะ เผ็ดนิด
ทำเองทุกอย่างไม่ซื้อ
ๆอืม
ไม่ซื้อพริกแกงผสมด้วยผสมเองหมดเลย
อืม อืม มาเด้อ อยู่นำกันอืม นึกว่ากระชายจะหอม สู้ผิวมะกรูดไม่ได้ <coughs> หอมกว่า
มันหอมพอดีของมันแหละ
อืม <laughs> ถ้ากินน้ำกินในเบื้องเอกละมือนี่ อืม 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 ก็สิลาไปก่อนน่ะเนาะมื้อนี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย